ปอยหลวงมาแล้วเจ้า แม่นแล้วไข่หันธงนี่ก็ตึงหัวมีปอยหลวง สวัสดีค่ะ วันนี้น้องจะมารีวิว บ้านน้องมีปอยหลวงจ้า มีวันที่สามและวันที่สี่กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานี้เอง กว่าน้องจะได้มารีวิวอุ้ยงานเหนื่อยมากค่ะ ปอยหลวงบ้านน้องอยู่ที่วัดทรายมูล ตำบลแม่ก๊า อำเภอสันป่าตอง จังหวัดเชียงใหม่เจ้า ที่นี่ก็คือบ้านของน้องเองนะคะ แต่บ้านก็ยังไม่เสร็จเหมือนเดิม วันนี้คือวันก่อนเริ่มงานหนึ่งวันค่ะ คือเราจะเตรียมบ้านเตรียมโต๊ะเตรียมเก้าอี้เตรียมเครื่องดื่มให้พร้อมเลย ดูบรรยากาศซิ หน้าเปิดเย็นๆจากขวดมานั่งกิน <laughs> และนี่ค่ะ นี่คือบรรยากาศตอนกลางคืนที่บ้านน้องนะ ดูเปิดไฟสิ เหมือนกับผลิตไฟเอง <laughs> เปิดเต็มบ้านเลยจ้า วันนี้ก็ยังไม่ค่อยมีคนนะคะ เพราะว่าเป็นวันก่อนเริ่มงานหนึ่งวันนะ อันที่จริงวันที่สามและวันที่สี่ก็ไม่ค่อยได้ถ่ายหรอกนะ เพราะว่ามัวแต่ทำงานลงมือเป็นแม่ครัวเอง อยากให้เห็นบรรยากาศตอนกลางคืนคือดีมาก อ่ะ แล้วเรามาเริ่มเลย ดูสิแม่ฉันชอบขับรถ <laughs> และดูนะ อันนี้คือสี่พี่น้องเลยจ้ะ สี่พี่น้องค่ะ
แม่เสียดายจัง เสียดายจัง
จ้ะ เสียดายจังก็มาละหนึ่งค่ะ และอันนี้ก็คือรถเทคนะคะ บ้านเราเรียกรถเทคจ้า ก็คือของบ้านอื่นแต่เราไปเต้นด้วย <laughs> อันนี้เป็นเช้าวันที่สี่นะคะ วันที่สี่เราก็จะมีการไหว้พรมน้ำมนต์ต้นเงิน เพราะเราจะขนต้นเงินไปที่วัดนะคะ แล้วก็ถึงเวลาพรมน้ำมนต์นะจ๊ะ พรมเอาสาดเข้ามาเลยค่ะ สาดเข้ามาเลยจ้ะ เอาสาดเข้ามาเลยค่ะ สุดท้ายก็ต้องเอาลูบหัวตัวเองก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน <laughs> มาค่ะ ถึงเวลาแล้วค่ะ เราไปกันเลย เราเอารถพ่วงไปนะคะ บ้านเราใช้รถพ่วงเนาะ มันใกล้บ้านนิดเดียวเอง ทางไปก็ไม่ยากเลยค่ะ ทางไปแค่ใกล้ๆนิดเดียว ใกล้ถึงวัดแล้ว ลบหน่อยจ้า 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 ไปหน่อยจ้า ไปหน่อยจ้า ขอไปหน่อยเจ้า หนีหน่อยเจ้า หนีหน่อยเจ้า ไปหน่อยเจ้า <laughs> ตอนนี้เราถึงที่หมายแล้วนะคะ ก็มีการจัดเตรียมโต๊ะเอาไว้ถวายต้นเงินนะคะ
ก็ขอจงมีอายุวันนะสุขภลังนั้นจึงจะมีเช่นนี้สัพพิติโย
ตอนนี้ก็จะเป็นการถวายต้นเงินให้กับวัดนะคะ เจ้าอาวาสเขาก็จะไหว้ให้พรเรานะคะ
วิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสันตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติกายุโกภวะอภิวาทานาสิลิสนิจังวุธาปจายโนยัตตาโรธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลั
ตอนนี้ก็ถึงเวลาหยาดน้ำแล้วค่ะ แผ่อุทิศส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรและผู้ที่ล่วงลับไปนะคะ ที่นี่ก็คือบรรยากาศวัดทรายมูลนั่นเอง ไปถึงเวลากลับบ้านแล้ว ไปกันเลย ทางกลับบ้านก็ไม่ยากเลย เราอยู่หลังวัดนี่เอง <laughs> ขอบคุณทุกคนที่มาช่วยงานด้วยนะคะ ถึงแม้ไม่ได้ดูแลทั่วถึงก็ตาม แต่ขอบคุณทุกคนมาก มา เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศกันต่อ แล้วก็มาดูแม่เราขับรถอีกครั้ง <laughs> ไม่รู้ทำไมชอบท่านี้ สี่คนพี่น้อง แม่และป้าเราเป็นแบบนี้ และทุกคนคิดว่าเราจะเป็นแบบไหนกันนะ <laughs> ขอบคุณทุกคนด้วยนะ มาดูบรรยากาศค่ะ ปิดท้ายด้วยบรรยากาศ โอ้ตายละ สนุกกันเลยทีเดียว แม่เราไลฟ์สด โอ้ย คนนี้ก็คือเจ้านายเราเอง <laughs> ส่วนคนกลางก็คือตาของเรายังแข็งแรงอยู่เลย ไอ้คนถ่ายก็มาถ่ายเราไม่เอา บรรยากาศดีมากค่ะ ร้องเพลงกันสนุกสนานมากเลย จบการรีวิวงานปอยหลวงค่ะ มารอดูกันว่าน้องจะรีวิวอะไรต่อ กดติดตามกันด้วยนะคะ